จะพาไปตามดูเคล็ดลับของฝ่าย ยี่สิบห้า ว่าทำไมทุกคนจึงมีความสุขกับการทำงาน
ว่า
ในการประชุมของแต่ละเดือน จะมีการจัดงานวันเกิด อวยพรวันเกิดให้กับตัวแทนที่มีวันเกิดในเดือนนั้นๆ นั่นเองค่ะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ให้คำอวยพรอันเป็นมงคลผลให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญ
ส่ง
คำอวยพรก็จะออกไปในแนว ให้งานปังๆ ให้เบี้ยปังๆ ลูกค้าไหลมาเทมา เงินทองไหลมาเทมา ตลอดไปนั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นเคล็ดที่ไม่ลับนำมากระซิบบอกกันนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งหลายๆองค์กรก็ทำแบบนี้เช่นกันค่ะ องค์กรไหนที่ยังไม่ได้ทำลองดูนะคะ การให้กำลังใจซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะในยุคนี้ เพราะมีบุญร่วมกันจึงได้มาพบกัน วันนี้คุณให้กำลังใจคนรอบๆตัวหรือยังคะ ประกันเสียงได้ by Nuay ThaiLife ตัวจริงไม่ทิ้งกัน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าแน่จริงก็ติดตามมันเลย